สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะก็วันนี้นะครับน้องมีนะครับนะเหรียญอำนาจวาสนาบารมีนะฮะหรือเหรียญมังกรคู่นะครับมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมวันนี้นะครับประมาณ 15 รายการนะครับบอกเลยว่ารายการสำหรับวันนี้นะครับใครชอบเนื้อบนๆนะวันนี้น้องคัดมาให้แล้วนะพี่นะเนื้อนวะเนื้อดีบุวิเศษนะครับและงานเลี่ยมกรอบนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่ 1 กันเลยพี่นะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เหมือนเดิมครับนะเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่นะเบอร์กับ ID Line นะครับ รายการที่ 1 ครับพี่นี่ ตอนนี้เหลือองค์เดียวนะพี่นะรายการนี้นะครับนะเสมือนจริงพี่เพียวนี่รายการนี้ครับ เนื้อนวะนะครับ เลขคนเบอร์เลข20พี่ลงยาขาวนะฮะข้างในแดงนี่ รายการนี้นะครับ450 บาทนะพี่นะนวะนะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับองค์เพนเสมือนจริงนะเหลือองค์เดียวนะพี่นะมังกรคู่พี่นะงานพุทธศิลป์นะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับ นี่ฮะ รายการที่2ครับเป็นงานประกบพี่นะครับนี่ฮะ ขอบน้ำเงินนะครับนะ ตรงกลางนี้นวะนะครับนี่ตรงมังกรนี่ฮะนวะนะตรงนี้หน้ากากเงินนะครับนี่ฮะ งาน 3-4 ชิ้นนะพี่นะฮะดูความสวยฮะ เห็นไหมเลขโค้ดเบอร์เลข39พี่ด้านหลังเนื้อทองแดงซาตินนะครับ ทองแดงแล้วก็งานขอบงานหน้ากากข้างในงานหน้ากากองค์พระโอ้โห เต็มสูบนะฮะเต็มสูบนะพี่ รายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่400 บาทนะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ครับนี่ รายการที่3มาเป็นเนื้อดีบุนะครับเนื้อดีบุนี่ครับ นี่ฮะขอบหน้ากากนวะนะครับนะตรงมังกรหน้ากากเงินนะครับและก็ตรงข้างหน้านี่หน้ากากนะฮะหน้ากากนวะนะพี่นะ ดูฮะเต็มสูบพี่ด้านหลังฝังตะกรุดนะด้านหลังฝังตะกรุด1แผ่นนะเลขค้นเบอร์หมายเลข31นะพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข31นะรายการนี้ก็400 บาทนะครับ นะฮะรายการนี้ก็400 บาทนะพี่นะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4โอ้องค์นี้เหมือนรายการที่2นะพี่นะองค์นี้เหมือนรายการที่2นี่ฮะ เป็นงานหลายชิ้นครับนี่ฮะ นะฮะงานขอบงานหน้ากากนวะงานหน้ากากเงินด้านใน นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข13พี่รายการนี้ก็400 บาทนะครับรายการนี้ก็400 บาทนะพี่นะรายการนี้รายการที่4ฮะ ต่อมารายการที่5ครับ นี่ฮะ รายการที่5นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข48นะดูผิวพี่ นี่ฮะตอกโคดศาลานะฮะสวยๆ นี่ฮะ โอ้โห งามๆครับรายการนี้นะครับนะลงยา นี่ฮะ หน้ากากซาตินนะอาปาก้าซาตินนะหน้ากาก นี่ฮะ นวะนะครับรายการนี้ขอที่400 บาทนะพี่นะ400 บาทนะพี่นะนวะนะครับนะรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6รายการนี้เนื้อนวะเหมือนกันพี่นะครับรายการที่6นะครับรายการนี้เป็นงานชิ้นเดียวครับนี่ฮะ รายการนี้ขอที่350นะพี่นะ350 บาทนะพี่นะนวะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับ นี่ ฝังตะกรุดด้านหลังด้วยนะพี่เลขคุณเบอร์หมายเลข44นะฮะ นี่ฮะ มีใบรายการให้ดูนะพี่นะรุ่นนี้มีใบรายการให้ชมนะครับนี่ฮะน้องคัดนวะคัดรายการบนๆมาให้เลยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้นวะดีบุหน้ากากนวะพลายเงินนี่นวะพลายเงินนะฮะขอบก็นวะนะพี่หลังก็นวะพลายเงินนะนี่ นวะพลายเงินนะพี่นะ เต็มสูบพี่นะครับเต็มสูบบอกเลยนะครับวันนี้คัดมาให้เลยนะครับอยากให้พี่ได้นะรายการวนไปบ้างนะครับไปไล่ปิดไล่จับมาให้พี่ได้รับสะสมกันนะฮะ จมูกร้อยครับจมูกร้อยนะสวยงามนะครับรายการนี้400 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่8นี่ฮะ รายการที่8รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดิบุนะครับนะฝังตะกรุดด้านหลังเลขโค้ดเบอร์เลข43เนี่ย หน้ากากพายเงินนะตรงนี้นะแล้วก็เป็นหน้ากากเงินชุบเป็นหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับ นี่ฮะหน้าเงินแท้นะครับนี่ หน้าเงินนะครับหลังก็นวะนะครับ เต็มสูบพี่รุ่นนี้เต็มสูบ ความสวยนะครับรายการที่8นะครับ เนี่ยเลขคนเบอร์เป็นเลข43เนี่ยงามๆต่อมาฮะรายการที่9ครับ รายการที่9เป็นนวะเพียวๆฮะรายการที่9เป็นนวะเพียวๆนี่ฮะลงยามังกรนะครับ เลขคนเบอร์เป็นเลข42นะฮะ รายการนี้ผมแบ่งปันเพียงแค่350 บาทนะครับ350 บาทนะครับรายการที่9นะครับ นี่ฮะ ดูให้ครบนะผมให้ดูช้าๆพี่นะได้ดูความสวยกันต่อมาเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10เนื้อนวะนะครับเลขโค้ดเบอร์เป็นเลข16นะครับ รายการนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงินแท้นะ ครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับ ที่400 บาทเหมือนกันนะครับลองเลือกชมดูนะฮะ นี่ฮะรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับ นี่ฮะ รายการที่11นะครับเนื้อดีบุนะครับหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะครับนะครั้งนี้หน้ากากเงิน เลขคนเบอร์หมายเลข41นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่า เป็น โอเคนะครับนี่ ด้านหลังเนี่ยเป็นพายเงินนะ ไม่ใช่ซาติน นวะพลายเงินเนี่ย พลายเงินนะครับเลขคนเบอร์41นะรายการนี้ก็400 บาทเหมือนกันพี่นะครับ400 บาทเหมือนกันแบ่งๆนะครับ นี่ฮะ ความสวยนะ สวยจริงรุ่นนี้สวยจริงพี่พุทธศิลป์นะครับต่อมามีงานเลี่ยมกรอบมาฝากอีก4องค์พี่นะครับนี่งานเลี่ยมกรอบนี่เลขค้นเบอร์หมายเลข7นะครับ นี่ฮะขอบหน้ากากนวะพายเงิน องค์เงินแท้นะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะ550 บาทนะครับ550 บาทนะครับ มีกรอบให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13นี่ รายการนี้เป็นเลขคนเบอร์เลข45น่าจะเป็นทองประธานหรือเปล่าพี่นะ เป็นหน้ากากนวะพลายเงินนะครับ หน้ากากตรงช่วงนี้พี่นะครับนวะพลายเงินนะฮะ รายการนี้500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปครับนะเป็นรายการนี้พี่ นี่ฮะ ขอบหน้ากากนวะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข21นะครับรายการที่14นะครับเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บ นี่ฮะหน้ากากนวะเต็มองค์นะเต็มแผ่น เนี่ยอย่างนี้500 บาทนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข21นะครับนะ500 บาท สวยงามนะครับสวยงาม ต่อมาครับรายการที่15รายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะรายการนี้ก็นวะนะครับนวะเต็มแผ่นนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข50นะครับ รายการนี้เป็นนวะพายเงินนะพี่นะ นี่ฮะ เนื้อพื้นเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวเดิมนะพี่ขัดเงานะฮะ เหมือนทองประธานนะฮะ นี่ฮะ นวะพายเงินนะพี่นะหน้ากากนะครับ นี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข50นะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับนะ กลางวันนี้ก็มีประมาณ15รายการนี้พี่นะเอารายการท็อปๆมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ทุกท่านจริงๆนะครับ